โอเคสวัสดีครับอยู่กับผมช่องจีเจวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะ เมื่อกี้ผมมามามาดูในเอฟใช่ไหมผมเจออะไรมา เขาให้มันมีโค้ดนี้แล้วผมก็จะทำโค้ดตามเขานะมา ไปว่าหนึ่งสี่เก้าสามศูนย์ แปดโอเคจำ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  โอเคนี้ผมทำแล้วนะแล้วผมจำไม่ได้ใช่ โอเคนี้ผมจะจำนะ โอเค มา สาม ไม่ใช่สาม สองแปด โอเคท่านแล้วกบเลย โอ้โหอย่าหาเล่นนะครับถ้ามันเป็นจริงผมรับประกันได้เลย อย่าหาเล่นครับ อืมเออหลุดแล้ว
นอกจากเรื่องของอาการลดระดับน้ำตาลในเลือดนอกจากลดคอเลสเตอรอลมันยังช่วยอะไรอีกบ้างคะก็ในส่วนของ
ก็อยู่อยู่ แบบ นานจังวะ
เอส เอ็น ซี ที่เราพูดเป็นตัว A อะค่ะที่ช่วยในเรื่องของลด
รู้สึกจะนานแล้วทำไมโหลดนานจังวะ
ความดันลดเบาหวานลดไขมันคอเลสเตอรอลยังมีตัวอาร์จินินนะคะที่ช่วยในเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะแล้วก็มีโพลีฟีนอลที่ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระชะลอวัย
โอเคโหลดแล้ว What the
อ๋ออ๋อจริงๆกระเทียมก็เป็นหนึ่งในสารของการชะลอวัยด้วย
ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ
ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยโอ้โหเพราะฉะนั้นคือสรรพคุณเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าสรรพคุณของกระเทียมดำเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่ในระดับที่สูงแล้วก็น่าจะช่วยให้ดูแลสุขภาพของผู้ที่รับประทานได้ดีแต่วันนี้ค่ะคุณบอกว่าเดี๋ยวไปหาซื้อกระเทียมดำตามแบบตลาดโอท็อปน่าจะมีเอาจริงๆแล้วได้ข่าวว่าเป็นเจ้าเดียวเลยนะคะไม่ใช่นะคะว่ามีเอกสารว่าเป็นใบอนุญาตผลิตกระเทียมดำแต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ถูกต้อง
เจอหมู่บ้าน เราดูหมู่บ้านกันนะ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าที่ทำกันเองอาจจะมีแหละภูมิปัญญาชาวบ้านแต่อันนี้คือเราได้รับเอกสารว่าถูกต้องด้วย
เฮ้ยเจอหมู่บ้านร้าง
ใช่ที่สำคัญไม่ใช่แค่ถูกต้องอย่างเดียวแต่ปลอดภัยนะคะที่บอกว่าเป็นเหมือนอาหารเหมือนกระเทียมสดนั่นแหละแต่แค่เราทานง่ายขึ้น
ว้าว นี่ก่อนจะมาเล่นไหมครับในเนี่ย
แล้วคนที่ทานกันอย่างนี้ก็ทานได้ด้านหลังเขาได้รับอย.เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งอย.แล้วก็ที่สำคัญมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยอิสลามสามารถทานได้ด้วยค่ะ
นะ ก็คือเล่นเป็นครั้งแรก ก็ไม่มีอะไรแปลกๆครับ
โอ้โหวันนี้รู้สึกดีมากเลยอะถ้าเราได้ซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วส่งให้คนที่เรารักอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเราวันนี้เป็นโอกาสที่โปรโมชั่นดีมากนะคะปกติกล่องใหญ่หกกระปุกหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ได้หนึ่งแถมหนึ่งเป็นสิบสองกระปุกและแถมอีก
มีนั้นด้วยของดีนะของดีของดีขอเลย กดซอมบี้ต้อนรับ ไปซะ
เป็นสิบสี่กระปุกนะคะ
ครับ
อีกสองซองเท่ากับคุณได้รับไปทั้งหมดเพียงแค่ เก้าสิบบาทเท่านั้น
บอกเลยว่าถ้าไม่รู้ว่าทำยังไงให้ยาที่เรากินอยู่มันน้อยลงได้ไม่รู้ว่าจะหาขนมอะไรให้คุณคุณแม่เราทานต้องปิด
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ยา
เลย
หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนแต่คุณยังโทรได้อยู่นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
เจอจ่ายจบรับความคุ้มครองประกันภัยโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น ช้อปปิ้งให้คุณอุ่นใจกับภัยร้ายโควิดเจอจ่ายจบ
อุ้มติดติดด้วยอะ
รับความคุ้มครองประกันภัยโควิด
แต่
สิบเก้า ด้วยอาคเนย์ประกันภัยกรณีตกรถล้มทับ
มามา
เพื่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อการสั่งซื้อ หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชน
ดูมา
หนึ่งหมื่นสิทธิ์ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ไก่จะได้เลย
โทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า เก้า
โอ้
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่าน ลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับความสุขจากเสียงเพลง เพลงรัก เพลงซึ้ง เพลงที่ทำ ไอสตาร์ของเพลงพุ่มพวงสุนทราภรณ์จะพาทุกท่าน
นาน ดูมันขยายโตขึ้นนะเนี่ยขยายโตขึ้นใช่
ย้อนกลับไปสู่ความประทับใจในวันวาน
และวันนี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดศิลปิน ในตำนานนักร้องเสียงใสหัวใจ
นี่ได้เร็ว
Little Girl ดร
ไม่
ที่จะมาในบทเพลงอย่ามารักฉันเลย
ให้ม้ามันโตไป
ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
ไปคนเลย โอเค ไปดิ ไปเข้าไป อย่าเข้าไปติดแม่ง
ฉันยังไม่เคยรู้ ฉันหรือไร มองได้มองดี ผู้ชาย
ก็มีอะไรแปลกๆเลยครับ
ไม่น่าใยดี รักฉัน หรือเปรียบมาลีริมทาง
อืม
อย่ามารักฉันเลยถ้าคิดจะเชยชม ขอชักประเด็นอย่ารักซ่อนเร้นอำพราง
บางภาพแม่งแข็งเละทางแข็ง
จริงใจแล้วฉันจะทำทุกอย่างแต่ต้องวิวากับฉันจริงจัง
ภาพ
จะได้ไหม อย่ามา
โอเค อืมไม่ทำได้ใช่
จะเชยชมชิดได้พอสนใจก็ลา กลัวน้ำตาตกใน
ศัตรูบ้านล้าง
วันรักฉันไม่ได้ อย่ามารัก
แต่หาว่าสักหน่อยมันจะไม่ศัตรูบ้านล้างโอ้ ช่างดีเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วย
พูดเลยนะคะคุณผู้ชมขาวันนี้มะเหมียวเองรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ดร.ดาวใจไพจิตรซึ่งเป็นศิลปินในตำนานนะคะได้รับทั้งรางวัลแบบเสาอากาศทองคำแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมาร้องเพลงให้ฟังถึงที่นี่
ฮะ โอ้ แล้วเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะฮะที่ได้ฟังเสียงคุณแม่แบบสดๆฮะเป็นยอมรับว่า
ลา
ฟังแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ใช่ขนลุกจริงๆนะฮะแล้วก็เพลงอมตะเหล่านี้สมัยนี้หาฟังยากถ้าอยากได้ยินแบบอย่างเงี้ยเอาแบบเสียงชัดๆลิขสิทธิ์แท้ๆทำยังไงดีครับคุณแม่
ใช่ค่ะ ก็ต้องอยู่ในเครื่องไดสตาร์เท่านั้นค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
แฟนเพลงคอเพลงเก่าๆเนี่ย
ครับ
เขาขาดแคลนมากนะการที่ไปถามหาซื้อตามร้านเทป
ค่ะ
ต่างๆเนี่ย ไปถามหาเพลงดาวใจ
ค่ะ
เพลงสวนีเพลงรุ่งฤดีเพลงรวงทองแผงเทปไม่รู้จัก
ค่ะ โอ้
แถมยังหัวเราะบางครั้งหัวเราะเยาะเราอีก
โอ้น่าเสียดายนะ
ใช่ไหมเพราะเขา เรา เพราะนั้นเราไม่ต้องไปเดินหาไดสตาร์นี่โทรศัพท์มาสั่งได้เลยเป็นพันๆเพลงอยู่ในนี้หมด
รวมไว้ให้หมดแล้ว
ค่ะ
แล้วเฉพาะของคุณแม่นี่ประมาณกี่เพลงให้อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ ก็น่าจะหลายสิบ
หลายสิบอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นเกือบร้อยนะเกือบร้อยเพลง
ก็เงียบไปสักพักหนึ่ง
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะก็มีศิลปินท่านอื่นอีกมากมายที่เขา
โอเคเดี๋ยวเราก็พูดนะ
ลูก
แต่งในอีกก็สองพันเพลง
ชักพัดลมมาเองนี่
ใช่ค่ะ
มามาชักพัดลมมานี่ลูกลูก
สุด
ถอยไม้ย่าหน่อยหมุนมาหมุนมา
สุขเนี่ย ความสุขเนี่ย ราคาไม่ถึงพัน
มาหากล่องกันเถอะนะ
ใช่ครับ
นะคะแต่ความสุขจะเสียไป
ก็บอกว่าหมู่บ้านเจอเจอกล่องนี้ง่ายมาก
เอาไปไหน
เย้ไงโอ้
ชายทะเลก็เอาไปด้วย
ของดีด้วยนะ
ไม่ต้องไปแย่งวิทยุหรือทีวีของลูกๆหลานๆ
โอเคโอเค
โอ้เดี๋ยว
ดู
โอ้
นี้เดี๋ยวนี้ฟังจากโทรศัพท์มือถือเสียงมันก็ไม่
หอเลยโอ้ย
ไม่เรื่องล็อกไม่ได้เรื่องล็อก
เอาแต่ไม่ได้
เออ
เอาแล้วขี้เกียจพิมพ์ขี้เกียจหาแต่อันนี้เปิดปุ๊บมีปั๊บเลย
นี่เลยฟังไปเรื่อยๆจะข้ามจะกระโดดได้อะไรได้หมด
ได้ไหมน้องเป้ไม่แน่เองเหรอ
ชีวิต ฟังไป
ฟังไปเรื่อยๆฮะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าแต่ละคน
เมื่อกี้น้องนัทเล่นกับน้องน้ำแต่เมื่อกี้ ให้น้องน้ำเล่นตัวคนเดียวก่อนนะ
ความสุขที่แบบประมาณค่าไม่ได้เลย
น้องน้ำเล่นคนเดียวเป็น
ฟังเพลงเหล่านี้แล้วเราก็อมยิ้มไปนะฮะนึกถึงวันเก่าๆที่เรา
ดูดิจะมีกล่อง
มีความรักกันรักกันใหม่ๆ
มีกล่องเลยเหรอ
ไปแล้ว
อยู่ในครอบครัวของเราหรือว่าตอนเราเด็กๆ
ไปแล้ว
ด้วย
อยู่ตรงนั้นเรียนหนังสืออยู่ตรงนี้อะไรต่างๆนะคะ
มันเป็นความทรงจำที่ดีๆฉะนั้นเรารวบรวมมาไว้ในกล่องเพลงกล่อง
ต่อขับให้กัน
ไม่มีนะ
นี้นะคะกว่า สองพัน เพลงคุณผู้ชม
ถูกต้อง
และย้ำว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้ๆเลยเพราะใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
และโปรโมชั่นพิเศษ นะฮะจะได้รับส่วนลดทันทีถึง สองพันบาทนะครับฉะนั้นใครอยากได้
ไปแล้ว
สองพัน กว่าเพลงที่อยู่ในกล่องเพลงเสียงดีๆแบบนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้ๆนะฮะจากไดสตาร์นะฮะจัดไปฮะเพราะว่าวันนี้ตักแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ไม่กล่องไหมเนี่ย ดูเหมือนไม่มีกล่องแล้วเราไปหมู่บ้านตรงนั้นดีกว่าไม่ไม่ยังไม่ไปอีกทีเลย
อย่าง ที่ท่านชื่นชอบทุกคนคือมันมีความนิยมรสนิยมคนชอบทุกกลุ่มก็จะชอบทุกกลุ่มทุกคน
ขอให้มีไม่โลแล้วก็ดีแล้ว
มาเอาน้องให้แม่
ใช่เพราะนั้น
ทำไมมันเดินมันเยอะขนาดนี้แล้วโอ้ย
มากมาย
นี่แม่งผมผมเกี่ยวปืนมา
เลยเนี่ยอยู่ในนี้
อุ้มน้องนะ
โอ้ได้
แม่เราใจบอกนะฮะ
อุ้มน้อง
กินใจแต่พี่นี่น้องเปรี้ยว
ไม่อยากอุ้มน้องเหนื่อยนะ
สงสัยน้องเปรี้ยวก็ไม่รักน้องไง
ไปเร็ว
อ้ายเจ็บจัง
เอาไปเร็วแลกการ์ตูนไหม แลกหมามาแล้วมามา
อ๋อ เสียบตรงไว้ตรงนี้ก่อนครับ
ไปไปดิ พี่นับไปป้อนน้อง
ป้อนอีกแล้ว ต้องใช้แต่พี่ทุกอย่าง
ไปป้อนเอาเล็กๆนะ
แล้วฝนตกได้พี่จากบ้านให้เผื่อ
มาเร็วฝนตกแล้ว ขออุ้มน้องก่อนไม่ได้มาพี่พี่น้ำไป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 ฝนตกฝนตกไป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  วาง เอาไว้
ฝนตกแล้ว
วาง
ฝนตกก็คือมีเรื่องนะครับน้องเปรี้ยวแพ้กับผม มันเล่นตรงที่เงียบๆดีกว่า โอเคท่านก็ขอตัวลาไปก่อน อะไรแบบนั้นไง ที่เราใช่ไหมนั่นน่ะ